สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาวอาที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ มื้อนี้ก็มาจวดๆอยู่ในสตูดิโอส่วนตัวอีกแล้วพี่น้องจ๋าค่ะกะรับชมรับฟังกันไปหลายคลิปเนาะค่ะเนาะขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจทุกไลค์ทุกเมนทุกแชร์นะคะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะมื้อนี้ยายลินกะมีแนวหนึ่งมาเว้าให้พี่ให้น้องฟังซึ่ง คลิปก่อนๆพูนที่ยายลินเว้าเรื่องบ้านเนาะค่ะเนาะก็มีพี่ๆเพื่อนๆหลายท่านให้คำแนะนำมาว่า คือบ่ขอบ้านหลวงนู่นนี่นั่นเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ยายลินก็เลยสิ มาเว้าให้ฟังมีโอกาสพี่น้องจ๋าโอกาสนี่มันก็เกิดขึ้น หวังบ่กี่มื้อนี่ล่ะพี่น้องยายลินเฮ็ดงานอยู่พอดี supervisor เลามาหาเนาะค่ะเนาะค่ะก็มาถามไถ่ความ ทุกข์สุขของพนักงานที่เฮ็ดงานนั่นล่ะค่ะเลาก็ดีดีดอก ผู้จัดการยายลินบ่ได้มาแต่ว่า supervisor มาเนาะค่ะเนาะ เลาก็ถามลินเอ้ยเป็นจั่งใดแหน่ชีวิตอยู่กับลูกตอนนี้ลงโตละไปทุกอย่างโอเคแล้วละยังยายลินก็เว้าให้ฟังว่าก็บ่โอเคปานใดดอก ฉันมีปัญหาเรื่องบ้านเรื่องเตาแก๊สเรื่องโน่นเรื่องนี้เรื่องนั่นก็เว้าให้เลาฟัง แล้วก็ถามว่าอันใดแหน่ที่มันหนักใจ ยายลินก็บอกว่า มันก็หนักใจหลายอย่างอยู่ซึ่งการดูแลการบริการต่างๆจากเอเจนต์ ก็บ่ดีบ่สมที่ฉันจ่ายค่าเช่าบ้านแพงๆฉันจ่ายค่าเช่าบ้านตั้งแต่มื้อย้ายเข้าไปจนฮอดปัจจุบันเนี่ยฉันบ่เคยค้างค่าเช่าบ้านแม้แต่เดือนเดียวหรือแม้แต่บาทเดียวเลย ฉันก็อยาก ให้เขาดูแลบริการสถานที่พักอาศัยที่เฮาไปเช่าอยู่ให้มันถูกมันต้องให้มันดีสมกับราคาที่เฮาจ่ายเนาะก็ปฏิบัติกับฉันคือคนข้างถนนคักโพดขนาดคนไร้บ้านคน ข้างถนนก็ยังถูกดูแลดีคักกว่านี้ยายลินก็เลยเว้าจั่งซี้ให้เลาฟัง ยายลินก็เอารูปในโทรศัพท์ให้เลาเบิ่งถึงบ้านที่มันพังถลอกปอกเปิก แต่ว่าคลิปนี้ยายลินสิบอกไว้ก่อนเด้อมีพี่ๆเพื่อนๆถามมาว่าเป็นหยังเฮาต้องจ่ายต้องนู่นต้องยายลินบ่ได้จ่ายค่าซ่อมแซมบ้านนะคะ บ้านที่ยายลินมาเช่าอยู่นี่สิ่งที่ยายลินจะซื้อก็มีแค่ตู้เย็นแล้วก็เครื่องซักผ้า เครื่องล้างจานเพิ่นมีอยู่แล้วเตาแก๊สเก่านั่นเพิ่นก็มีอยู่แล้วแต่ที่ยายลินซื้อนั่นมันเป็นเตาแก๊สใหม่ ยายลินเฮ็ดอันที่เพิ่นซื้อน่ะแตกด้วยอุบัติเหตุพี่น้องคะยายลินก็เลยต้องซื้อใหม่เพราะว่ายายลินใส่เตาแก๊สแตกแล้วเฮาก็รู้สึกว่ามันบ่ safe บ่ปลอดภัยในเมื่อเฮาเฮ็ดของเพิ่นแตกเฮาก็ต้องซื้อมาแทนอันเก่าเพิ่นถ้าเฮาย้ายออกเฮาก็ต้องทิ้งเตาแก๊สตัวนี้ไว้ข้างหลังนะคะซึ่งตัวนี้ยายลินเข้าใจได้ดีพี่น้องจ๋าค่ะ บาดนี้หลังจากที่ supervisor ลาวเห็นสภาพบ้านแล้ว ลาวว่า โอ้ มันบ่โอเคเด้นี่ลิน มันบ่โอเคเลย เฮ็ดจั่งใดดีเหรอ ฉันสิซอยเธอจั่งใดได้ พี่น้องจ๋า มาลุ้นไปนำกันว่ายายลินสิได้รับความซอยเหลือในจุดนี้บ่ ซึ่ง supervisor ที่ลาวเว้าให้ยายลินฟังหว่าง 2-3 มื้อนี่ ยายลินน้ำตาแทบไหลแหมพี่น้อง โดยความที่ลาวฮักลาวแพง ลาวซอยยายลินกับลูกมาในหลายๆ ด้านมากๆ เลยนะคะ นี่คือเหตุผลหนึ่งที่ยายลินบ่อยากย้ายไปอยู่หม่องอื่นค่ะ เฮาอยู่นี่ หน้าที่การงานเฮามั่นคง เจ้าผู้จัดการหรือว่า supervisor ก็ฮักก็แพง เห็นปัญหาของเฮาต่างๆ ลาวเลยว่า บ่พอสิย้ายออกไปเช่าอยู่หม่องใหม่บ่ หม่องเพิ่นดีๆ ยายลินก็เลยตอบว่า คริส ฉันสิรู้ได้จั่งใดว่า landlord ดี ฉันสิรู้ได้จั่งใดว่า agent นั่นๆ เขาดี ก็ต่อเมื่อเฮาเข้าไปเช่าอยู่แล้วพุ้น มันมีเหตุการณ์ที่ต้องเกิดขึ้นในบ้าน เฮาจั่งค่อยสิรู้ว่า landlord ดี หรือว่า agent ดีบ่ดี แล้วถ้าฉันย้าย ฉันสิย้ายไปอยู่ไส ในเมื่อราคาบ้านเช่าขึ้นซุหม่องซุบ่อน ราคาบ่ต่างกันกับที่ฉันอยู่ ไสสิค่าขนย้ายสิ่งของอีกล่ะ ฉันบ่มีเงินแล้วคริสเอ้ย เงินฉันหมดแล้ว เอ้ย ลาวก็ อุ้ย ข้อยคือลิโตนเจ้าแท้ลินเอ้ย เฮ็ดใดน้อ เฮ็ดใดน้อ ลาวก็ยืนคิดอยู่โดนเติบ โอ้ เดี๋ยว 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 ผมสิไปเว้ากับ manager เด้อ สิไปเว้าเรื่องนี้ให้ลาวฟัง ลาวสิว่าจั่งใด อันว่าสิมีวิธีที่สิเฮ็ดจั่งใดให้ลินได้อยู่บ้านหลวงบ่ ได้อยู่แฟลตหลวงบ่ ว่าซั่นลาวว่า ลินว่ามันสิเป็นไปได้จั่งใด อันในเมื่อแต่ก่อนนั้นผู้จัดการเคยบอกกับฉันว่า ถ้าเธอสิต้องขอบ้านหลวงอยู่ เธอก็ต้องเป็นคน homeless เป็นคนไร้บ้านเหมือนที่คนคนอื่นเป็น ฉันบ่สามารถให้เธอมาเฮ็ดงานอยู่ตึกฉุกเฉินนี่ได้ ถ้าเธอสิต้องอยู่ในจุดนั้น ฉันสิเอาเธอไปไว้หม่องอื่น อันนี้ผู้จัดการเพิ่นเคยบอกกับยายลินเมื่อ 2 ปีที่แล้วนะคะ บัดนี้ยายลินก็บอกลาวว่า บอกอัน supervisor นี่ว่าฉันย้านฉันตกงาน ฉันบ่อยากหลุดงาน ถ้าฉันต้องเข้ามาอยู่ในสถานะคนไร้บ้าน ฉันต้องบ่มีอิหยัง บ่แม่นติคริส แล้วฉันสิอยู่ให้เจ้าของอยู่จุดนั้นได้จั่งใด ในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันกินใช้อยู่ซุมื้อนี้ มันมาจากการทำงานของฉัน มันเป็น security ให้ชีวิตฉันกับลูก คริสลาวบอกว่าบ่ต้องคิดยากดอก ถ้า manager ลาวเคยเอ่ยปากกับเจ้าแบบนั้น เดี๋ยวก็มีทางซอยเหลือเจ้าเอง ทิ้งเรื่องนี้ไว้กับผม ผมสิไป mention ไปเอ่ยเรื่องนี้กับลาวเอง เด้อลิน ผมละลิโตนเจ้า บัดนี้ยายลินก็ว่าค่าเช่าก็สิขึ้นอีกแล้ว เขาว่าเท่าใดก็สิได้จ่ายเขาตั๊ว ฉันบ่มีคำมันเรียกร้องอิหยัง เขาว่า 870 ก็สิได้จ่ายเขาละ 875 ถ้าขึ้นอีกก็ขึ้นอีก 50 ปอนด์ ตอนนี้ยายลินจ่ายอยู่ที่ 825 ปอนด์ ถามว่ายายลินมีความสุขไหมในบ้านหลังนี้ ยายลินมีความสุขหลายหลายกว่าบ้านหลังเก่าที่ยายลินซื้อกับอดีตสามีนะคะ บ้านหลังเก่าที่ยายลินซื้อกับอดีตสามีนั่นนะ ซื้อนำกันนะคะ ค่ะ ยายลินบ่เคยมีความสุข บ่เคยคิดว่านั่นคือ property ของยายลิน ยายลินบ่เคยมีความรู้สึกว่าบ้านหลังนั้นคือบ้านที่เราซื้อสร้างมาด้วยกันพี่น้อง แต่ว่าบ้านเช่าหลังนี้ยายลินอยู่แล้วยายลินฮัก ยายลินมีความอบอุ่น ยายลินมีความรู้สึกว่าเคยอยู่บ้านหลังนี้มาก่อน มีความอบอุ่นคือบ้านพ่อบ้านแม่ที่เฮาอยู่มาแต่น้อยเท่าใหญ่แหมพี่น้อง ยายลินมีความรู้สึกแบบนั้นนะคะ ยายลินก็บอกเพิ่นไปว่าฉันอยู่บ้านหลังนี้ฉันก็มีความสุขดี ก็มีเรื่องการบริการเท่านั้นล่ะที่บ่โอเคค่ะ ต่อให้ไปอยู่หม่องอื่น ก็ต้องค่าใช้จ่ายก็สูง บาดนี้สิเอาไสพี่น้องจ๋าค่ะ ค่าเช่าบ้านบ่แม่นถูกๆ สองห้องนอน แล้วก็มีสวนหลังบ้านให้ยายลินเฮ็ดกิจกรรมในช่วงซัมเมอร์เนี่ย สำหรับยายลิน ยายลินมองว่าดีมากๆ คนอื่นๆที่เช่าบ้านอยู่ในอังกฤษนี่ ค่าเช่า 900 ปอนด์หรือ 950 หรือ 1,000 ก็บ่มีการ์เด้นให้เฮ็ดอันแอคทิวิตี้ หรือว่ากิจกรรมส่วนตัวเฮาต่างๆนะคะ บางหม่อง บางที่นะคะ ห้องนอนเดียวด้วยซ้ำก็ 800 กว่าปอนด์พุ้นพี่น้องค่ะ ยายลินก็เลยบอกหัวหน้ายายลินว่า ถ้าเป็นไปได้ ฉันก็อยากได้อยู่ ถ้าเจ้านายเพิ่นซอยฉันได้ก็สิเป็นพระคุณหลายๆ ค่ะ หลังจากเพิ่นเว้าให้ยายลินฟังแล้วเพิ่นก็ไปเนาะค่ะเนาะ บัดนี้ยายลินก็เว้าสู่เพื่อนร่วมงานฟัง <coughs> ขอโทษค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อนร่วมงานของยายลินลาวบอกว่า บางครั้งเฮาก็ต้องยอมทำโตเป็นผู้หญิงไร้บ้าน เป็นคนไร้บ้านเด้ลิน เพื่อที่เฮาสิได้มีบ้านอยู่เป็นของเจ้าของ ถ้าเธอเป็นคนไร้บ้าน ผู้จัดการเฮาก็ต้องซอยเหลือให้เธอได้บ้านหลวงอยู่ ในเมื่อเธอได้บ้านหลวงอยู่แล้ว you stay there forever, it's your forever คำว่าเป็นของเฮาตลอดไปเนี่ยหมายถึงเฮาจ่ายค่าเช่าถูกกว่าเฮาไปเช่าของ private นะคะ อย่างเช่นถ้ายายลินได้บ้านสองห้องนอน หรือแฟลตสองห้องนอนของหลวงเนี่ย ยายลินก็สิได้จ่ายอยู่ราวๆ 500-600 ปอนด์นะคะ ยังบ่รวมค่าน้ำค่าไฟ มันก็สิถูกลงมากว่าเฮาเช่าของ private อยู่นะคะ private นี่ก็คือมีแต่ขึ้นกับขึ้นอย่างเดียว เฮาก็เฮ็ดหยังบ่ได้ แต่ว่าถ้าเฮาได้บ้านหลวง เฮาก็สามารถอยู่จนพุ้นละ จนเจ้าตายจากบ้านหลังนั้นพุ้นละ เพิ่นจั่งสิถ่ายไปเป็นให้ผู้อื่นเข้ามาอยู่ เข้ามาครอบครองนะคะ ถ้าเฮาอยู่โดนไปแล้ว 5 ปี 6 ปีไป ถ้าเจ้ามีศักยภาพที่สิซื้อต่อจากหลวง ซื้อผ่อนเพิ่นก็สามารถเฮ็ดได้ แต่ว่ายายลินบ่มีโอกาสตรงจุดนั้นดอกพี่น้อง เพราะว่ายายลิน อายุหลายแล้ว ผู้ที่สิเฮ็ดได้ก็แม่นลูกสาวของยายลินนั่นล่ะ เขาอายุน้อยแล้ว โอกาสที่เขาสิเฮ็ดตรงจุดนี้ก็ได้ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องในอนาคตเนาะค่ะเนาะ ค่ะ พี่น้องคะ มาลุ้นกันว่ายายลินสิมีโอกาสได้บ้านหลวงอยู่บ่ เจ้านายยายลินสิสามารถช่วยให้ยายลินได้มีที่อยู่อาศัยจากรัฐบาลได้หรือบ่ ในกรณีที่ยายลินเป็น British Citizen แล้ว มี British Passport แล้ว สิมีสิทธิ์ได้เหมือนที่คนอังกฤษเขาได้หรือไม่ เฮาก็มาลุ้นไปนำกันพี่น้องคะ ยายลินก็บ่กล้าหวังหยังหลายดอก ถ้าได้ก็ดี ถ้าบ่ได้ก็สิก้มหน้าก้มตา เฮ็ดงานจ่ายค่าเช่าบ้าน อยู่ไปจั่งซี้ล่ะพี่น้อง บ่มีโอกาสซื้อก็บ่เป็นหยัง ขอให้มีเหื่อมีแฮง มีพละกำลัง ทำงานทำมาหากินแล้วเอามาจ่ายบิลต่างๆ จ่ายค่าน้ำค่าไฟทุกสิ่งทุกอย่าง ซื้อกับข้าวกับน้ำมาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเจ้าของ พร้อมทั้งจุนเจือทางบ้านแม่เนาะค่ะเนาะ หรือลูกบางครั้งบางคราวค่ะ ส่ำนี้ยายลินก็มีความสุขแล้วพี่น้องค่ะ ความสุขของยายลินบ่ได้มีเงินก้อนใหญ่เป็นล้านๆ คือผู้อื่นเขาดอกค่ะ ความสุขของยายลินอยู่ที่ความพึงพอใจในจุดที่เจ้าของเป็น ในจุดที่เจ้าของมี ในสิ่งที่เจ้าของเลือกที่จะอยู่ แล้วก็เลือกที่จะใช้ชีวิต นี่คือความสุขของยายลินล้วนๆ นะคะ ยายลินเป็นคนที่มีชีวิตที่ลำบาก แต่อีกด้านหนึ่งยายลินก็ยังมีความสุข ยังมีความภาคภูมิใจในความเป็นตัวตน ที่มีความเข้มแข็งมุ่งมั่น ขยันหมั่นเพียรทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็ดิ้นรนต่อสู้เพื่อปากท้องตัวเอง ถ้ายายลินอด แม่กับลูกก็คือสิบ่ได้กินหยัง แต่ถ้ายายลินอิ่ม เฮาก็มีเหื่อมีแฮง พอที่สิได้แบ่งได้ปัน ให้แม่กินแหน่ ให้ลูกกินแหน่ เลี้ยงดูกายภาพของเฮาไปตามศักยภาพที่มันควรสิเป็นเนาะค่ะเนาะ ค่ะ คลิปนี้ยายลินก็มีมาแบ่งมาปันหลายเติบพี่น้องจ๋า ขอบุญขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจ ทุกๆติดตาม ทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ ทุกแชร์เด้อค่ะเด้อ ค่ะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะพี่น้องค่ะ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ